ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ หามายามหนูนะครับ ในเกาะนี้นะครับ เกาะนี้นู่นนู่นนู่นอ้อมเนี่ยครับ เห็นไหมครับหญ้าตรงนี้อ้อมอ้อมไปนู่นนะครับ ผมก็มาดักให้ เอฟ ซี ได้ดูครับ ผมว่าจะลงคลิปหลายวันแล้วเหรอครับ แต่ว่า มันไม่ติดหนูครับ หนูในคลองไม่ติดครับ ที่จริงอ่ะผมได้ลงคลิปหลายคลิปแล้วด้วยครับ แต่ว่าหนูมันไม่ติดครับ ผมก็เลยไม่ลง เป็นหลังแรก หลังแรกก็ไม่หมานนะครับนี่ เหยื่อปูครับ วันนี้เหยื่อปูล้วนๆกันครับ เหยื่อไม่ใช่เหยื่อปูล้วนๆดิมี หอยขม ด้วยนะครับ มีหอยขมมาด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่เหยื่อปู ไปครับ ไปหลังต่อไปครับ ผมเห็นเขาเขาบอกให้ผมมาดักผมก็เลยมานะครับ คือแต่ว่าหนูก็เด็ดครับ โอ้ยมันลั่นครับนี่ ซ้ำหมายเก่าแล้วครับแถวนี้ แต่ที่เลยต่อไปเรื่อยๆ โอ้ยมันดันสลักเข้ามาลึกๆเลยครับนี่ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวได้มาซ้ำอีกครับ ถ้าหนูมัน ดันสลักเข้ามาลึกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ได้มาซ้ำอีกครับ เพราะว่าหนูมันมีตัวนะครับ ไม่ได้ใส่ครับแถวนี้ ผมไม่ได้ใส่แถวนี้ เกลือมายาลาบเยอะครับ แต่ทางบ้านของ ลูกจ้างอิสระเขาเรียกเครือหมาถอย อื้อ ปาด เอาแล้วครับพี่น้อง ฮ่าฮ่า พี่ครับ มาตีโถ เหยื่อปูครับนี่ ติดใหม่ๆครับ โอ้แต้มแรกเรามาแล้ว ติดใหม่ๆตายใหม่ๆครับนี่ นี่อ่ะผมว่าแล้วมันต้องมีตัวครับ นี่ครับ โอ้ตัวก็ใช้ได้อยู่ครับ ตัวดีครับหนูหมายนี้ ไปครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปคันเมื่อกี้ก็ได้เบิ้ลมาแต้มหนึ่งแล้วครับ ตัวสวยครับ หนูหมายนี้ ที่จริงผมดักมาตั้งหลายวันครับมันไม่ได้ตัวครับไอคลิปผมเมื่อถ่ายครับ แต่ว่าตัวหนูมันไม่ได้ครับ โอ้หลังนี้ไม่ได้ครับ เป็นรอยทางวิ่งขึ้นไปนู้นนะครับรูก็อยู่เนี่ยครับ หรือผมดักแจ้งเกินไป แนะนำเหยื่อดักหนูมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ เอฟ ซี ดูครับ แนะนำเหยื่อมาได้ครับ ตรงนี้ผมได้ดักไว้เนี่ย ไม่ดัก ถ้าดักก็จะมี รอยแหวก ไปครับ เดินต่อครับ ภาพกลับจะสั่นครับ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้ยไม่ติด รอยกัดรอยคุยข้างหน้ากลับนะครับ คือมายาลาบเอ็มเลยครับ โอ้ย ทางบ้านของ ลูกจ้างอิสระหรือว่าที่เขาอยู่ชัยภูมินะครับ ก็เลือก เขาเรียกเออเขาเลือกเขาเรียกว่าเครือหมาถอยนะครับบ้านทางบ้านเขา บ้านผมเรียกว่าเครือมายาลาบ โอ้ยเหยื่อหาย ไม่งั้นได้ตัวแล้วครับนี่ ว้ายพลาดอีกแล้วครับ เออ นี่ครับหนาว ติดอีกแล้ว ไม่ได้เอาถุงมือไม่ได้ใส่ถุงมือมาเลยครับ เจ็บครับ ไปครับไปหลังต่อไป หลังต่อไปนี้จะอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ ได้ใส่ไหมไม่ได้ใส่ครับ ใส่ก็จะมีมัดเชือกมัด ผมจำได้ว่าผมใส่อยู่แถวๆนี้ ผมจำได้ว่าผมโอ้ นั่นครับ โอ้ย กินจน ปูหมดครับนี่ เหลือแต่ไอ้ กาบปูครับ กลับไม่ลั่น เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นวงกลมครับ กับ modify ผมอะ หนูก็เยอะครับเมื่อกี้ก็ได้มาแต้มหนึ่งแล้ว ผมไม่ได้เสียวผมเสียวมาผมเสียวมายาลาบนี่นะครับ โอ้ไม่ติดครับ เหยื่อหอยครับหลังนี้ รอยกัดอยู่ข้างหน้าครับ ผมได้ใส่ป่ะ โอ้รอยกัด เมื่อคืนนะครับนี่รอยกัดนั่นนะ เปียกๆอยู่เลยครับ กล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับ มันก็เลยดูไม่ค่อยออก หลังต่อไปของเรานี่จะได้หรือเปล่าเนี่ยครับ ลุ้นแค่ตรงนี้แหละ ไปครับเดี๋ยวผมตัดคลิปไปอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ คลิปของเรายาวนานนะครับ นะครับผมก็เดินมา ถึงแล้วนะครับ เดินมาถึงแล้ว ดักไว้ตรงไหนอะ โอ้ยไม่ติดครับหลังนี้ เหยื่อหอยคือเก่ารอยหนูไม่ค่อยชัดครับตรงนี้เลยใส่ใส่ไปงั้นครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาซ้ำครับ รอชมคลิปตอนดักได้ครับ เมื่อวานผมมาค่ำ ก็เลยไม่ได้ถ่าย นั่นน่ะเหยื่อหายอีกแล้วครับ ป๊าดอีโถหนูคือฉลาดจังครับ แล้วดูบันดันสลักเข้าอย่างลึกเลย นี่ครับ ดันสลักเข้ามาลึกครับหนูตัวนี้ฉลาดมาก โอ้ อุตส่าห์คาดเดาหลักว่าหลังนี้จะถือดูสินะครับรอยตัด ขี้ก็ก้อนเบลอนะครับ อุตส่าห์คาดเดาว่าหลังนี้เต็ม สุดท้ายไม่ได้ครับ นะครับ หลังนี้เราต้องมุ่นเข้าไปข้างในครับ ลั่นไม่มีตัว โอ้ยรอยมันดึงอยู่นะครับ ลั่นอะไรทำไมมันลั่นไม่มีตัวครับนี่ ไม่มีรอยคนหนูติดเลย ไปให้เดี๋ยวไปยามหลังต่อไป นะครับ ยามหลังต่อไป โอ้หลังข้างบนนี้ก็ไม่ได้ครับนน เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ ไหนครับ โอ้ยจะล้ม ไปหลังต่อไป ผมผมได้ดักเปล่า ไม่ได้ดักครับ ไปหลังต่อไป นะครับ โอ้ เหยื่อหายแกโอ้ยเหยื่อตกมาอยู่ข้างล่างครับ โอ้เครือไม้ยราบก็เยอะ เหยื่อก็ตกมาอยู่ข้างล่างนะครับนะครับ กลับมันอยู่ลึกครับ <coughs> กับดักมันอยู่ลึกครับมันเอา ยาก ครับ แถวนี้ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า มีไม่กี่หลังนี่นะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่หลังก็จะหมดแล้วครับกับดักเรา ดักของเรา ที่ใส่วะ โอ้ย แม่มึงเอ้ย อุตส่าห์ใส่ไว้ยังดี แต่ว่าดูดิครับ หนูผีมาติดครับดูหน่อย โอ้ย เดี๋ยวปลดมันออกครับ เมื่อกี้ผมก็คิดว่ามันจะดับเบิลตัวใหญ่ พอดูดีๆแม่งเป็นหนูน้อย เสียดายครับ เดี๋ยวหมายนี้เรามาซ้ำ หมายนี้เราจะมาซ้ำนะครับ เพราะว่า มันยังมีตัวอยู่ หนูก็น่าจะตัวใหญ่ด้วยนะครับ ตรงไหนอีกวะอ๋อตรงนี้ โอ้ นี่ลั่นครับ ดูที่ไหน ดูครับ กับดักไม่ลั่นไม่ทำงาน ไม่มีตัวหนูมาแตะเลยครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ ครับความหมานผมก็ มีแค่นี้ครับ <laughs> ที่จริงต้องได้หลายตัวครับแต่ว่าหนูมันเล่นกับดักครับ หนูมันไม่ติดนะครับ ดึงไปเหยื่อกับไม่ลั่น อยู่ซื่อๆอยู่ครับ นี่นะครับโอ้ตัวก็สวยครับ ยาวคืดลืดเลยครับหนูตัวนี้ ปั๊บ น่าจะ โอ้หนูแผงครับ ถ้าปล่อยให้มันโตกว่านี้มันก็จะเป็นหนูแผงนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ จะเป็นหนูแผงอยู่แล้วครับ ดูครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คนหากิน Video ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ